สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มา เยี่ยมชมสวนภูแลนคาโมเดลสองนะครับ ที่ อยู่ อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ มาดูก็ มาดูน้ำท่วมนะครับ มาดูว่า น้ำท่วมถึงไหนนะครับ สวนผลไม้ที่เราปลูกไว้เป็นยังไง นะฮะผลของ อ่าพายุ โนรูนะครับ โนรู นะฮะ อ้าวมะนาว มะนาวติดลูกแล้วครับ ข้าวก็ กำลัง ออกรวงนะครับ ก็สวยงามนะครับข้าวบังเอิญ น้ำก็มากนะฮะ น้ำเยอะ ปีนี้น้ำเยอะ ส่วนอ้อยก็ นี่นะครับ อ้อยก็สวยงามนะครับ น้ำเยอะครับปีนี้ นี่ครับครูใหญ่ ครูใหญ่นะครับ ยังไม่ถึงขนาดเป็นผอ.หรอกครับ ครูใหญ่ของเรานะครับยาวไปถึงนู่นนะครับ น้ำที่ทะลักมา จากด้านข้างนะครับ นี่ครับ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นของ ของเจ้าอื่นนะครับ สวนของเราก็จะอยู่ในแนวนี้นะครับแนวเขตนี้นะครับ เขตตรงนี้นะครับ นี่คือคูใหญ่ นะครับ คูใหญ่ที่เรามาทำเมื่อ หน้าแล้งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตั้งใจจะถมไว้สักทำคูไว้สักสิบเมตรแต่มันได้แปดเมตรนะครับ เพราะว่าด้วย ดิน ดินที่จะมาถมมันมีน้อยนะครับก็ได้แค่แปดเมตรนะครับน่าเสียดายนะครับ น่าจะได้สักสิบเมตร และความสูงน่าจะได้สูงกว่านี้นะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็ คงรอด รอดพ้นจากน้ำนะฮะ จากหนองน้ำ ที่จะไหลทะลักเข้ามาในสวนของเรานะฮะ นี่ครับ ส่วนข้าวที่อยู่ฝั่งทางนี้ก็เป็นของเรานะครับ กำลังออกรวงเลยนะครับ กำลังตั้งท้องก็มีนะครับ ผลกระทบก็ไม่มากครับ เพราะว่า เรามีคูใหญ่ ที่จะคอยป้องกันไว้ ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่มีคูใหญ่เลยก็คงจะเป็นเหมือนเหมือนฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะท่วมอย่างนี้นะครับ ส่วนต้นไม้ ก็จะมีไม้ยางนานะครับ ปลูกเป็นสองแถว รวมทั้ง ไม้แดงนะครับ ไม้แดง นี่ฮะ โตไวนะครับ ไม้แดง โตไวมากเลย สักก็ โตไว เหมือนกันนะครับ ส่วนยางนาก็ ก็ไม่โตสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายางนานี้จะเป็นไม้ที่โตช้ามากนะครับ นะครับ แนวฝั่งนี้ก็ ปลูก ทั้งสองฝั่ง ในคูนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็ปลูก แล้วก็มาฝั่งตรงนี้ก็ปลูกนะครับ ตรงกลางจะเป็นที่ ไว้ นำรถ เข้ามาในสวนได้นะครับ แต่ตอนนี้น้ำก็ท่วมคูไปซะแล้วนะครับ ข้างๆ ตะวันก็จะปลูก แตงนะครับ น่าจะเป็นแตงไทยนะฮะ จะปลูกไว้ ปลูกยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ตามแนว แนวคูใหญ่นี่นะครับ ปลูกไว้กิน ก็หน้าแล้งน่าจะได้กินพอดี นะครับกำลังงามพอดี ครับ นี่นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า น้ำ อ่า น้ำของเราก็มีไม่ไม่ไม่มากนะครับ ไม่ได้ท่วมนะครับ เพราะว่าเรา เรามีคูใหญ่ ที่จะคอยกั้นน้ำไว้ ไม่ให้น้ำนอกเข้ามา ในสวนของเราได้ ก็นับว่าเป็นผลดีนะครับ ที่เราได้ทำ คันคู คันคูใหญ่ไว้ กันน้ำนอกเข้ามา แล้วก็เราก็ปลูกต้นไม้ได้ด้วย ปลูกของอยู่ของกินได้ด้วยนะครับ ก็ ถือว่า น่าจะเดินถูกทาง เหมือนกันนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นไม้ผลนะฮะ อันนี้คือมะยมชิดนะครับ ก็ กำลังทอดยอดสวยงาม นะฮะเจริญเติบโต คูนี้ก็จะล้วนแต่เป็นไม้ผลทั้งนั้นครับ มีมะยมชิดมีเงาะ ส่วนมะละกอก็ก็มีนะครับมะม่วงก็มี นะฮะ มะหาดก็มีนะครับ นี่ก็ต้นมะหาดนะฮะ สังเกตน้ำนะครับก็ พอประมาณพอดี ส่วนต้นสักปลูกปีเดียวนะครับสูงท่วมหัวเลยนะครับยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไป นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นฟักทอง นะครับ เดี๋ยวก็ปลูกยาไปเรื่อยของแกนะครับ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งของเรานะครับ ฝั่งของสวนภูแลนคาโมเดลสองนะครับ ส่วนอีก ฝั่งที่นี้ ก็จะเป็น แนวแดนเขตแดนนะครับ สังเกตน้ำนะครับ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม ท่วมต้นไม้เลยนะครับ จริงๆตรงมุมนี้ก็เป็นคูคนาเก่านะฮะ ถ้าเทียบแล้ว มันท่วมคูคนาเก่าแล้วนะครับ ส่วนคูใหญ่ที่ผมทำขึ้นมานี่ก็สูงสูงพอสมควรนะ สูงกว่าคูคนาเก่าสักประมาณห้าสิบเซนนะครับ ก็ยังมีน้ำเริ่มปิ่มๆแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับการทำ คูรอบ รอบที่นะครับ เป็นคูใหญ่นะครับ เพราะว่า สังเกตน้ำฝั่งของเรา น้ำจะน้อยนะครับไม่ท่วมข้าวไม่เสียหายนะครับ นะครับก็เป็นผลดีนะครับ ในการทำคู รอบที่แต่ว่า เราจะไม่ขุดนะครับไม่ใช่ขุดขึ้นมา ไม่ใช่ขุดจาก ข้างๆทำเป็นคลองขึ้นมานะครับ เราเราจะไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลุ่ม เราเอาดินจากข้างนอกครับ โดยโดยการซื้อดินมา ซื้อดินจากข้างนอกมาทำเป็นคูใหญ่ นะครับ คูจากตรงนู้นนะครับ นู่นนะครับ นู่นนะครับระยะ ก็น่าจะ หลายร้อยเมตรอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไปขุด ข้างๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาทำเป็นคูนะครับ ก็จะมีผลคือดินจะสไลด์ลงไป นะฮะ ถ้าจะขุดก็ต้องขุดให้ไกล ทำเป็นพักเป็นเบิร์มไว้ไกลๆหน่อย แต่สำหรับสวนเราเราจะไม่ขุดนะครับ เพราะว่าเรามี สระน้ำไว้อยู่สองบ่อแล้วครับเราจะไม่ขุด และก็เป็นที่ลุ่มด้วย นะ เป็นที่ลุ่มน้ำไหลผ่านนะครับ เราก็เลยซื้อดิน ซื้อดินอย่างเดียวครับ คือขนเข้านะครับไม่ได้ขนออกนะครับ ขนเข้า ส่วนอ้อยก็เจริญงอกงามดีนะฮะ อ้อยคั้นน้ำนะครับเจริญงอกงามดี นะครับ เดี๋ยวเรา จะไปดูผักหวานสักหน่อยนะครับ ว่าเจริญงอกงามถึงไหน นะฮะ ต้นแคนา กำลังโตครับแคนา นะฮะ อ่ะส่วนตรงนี้ก็ สุดเขตแดนของสวนภูแลนคาของของเราแล้วนะครับ ภูแลนคาโมเดลสองนี่ครับนี่คือหลักหลักเขตแดนนะครับ ก็น้ำก็จะไหลปิ่มเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นคันนาเก่า อ่ะส่วนฝั่งตรงนั้นก็ ปรับถมเข้ามาก็น้ำจะข้ามไม่ได้นะครับ สังเกตว่ามันจะได้ผลนะครับ น้ำไม่สามารถเข้าที่เราได้ มันก็เลยจะไหล ไหลมาทางนี้ครับ นี่ครับ ไหลเข้าท่วมฝั่งนี้ ก็จะเป็นของน้องชายผมเองนะครับ อ่ามาท่วมฝั่งนี้ ก็ข้าวก็ เกิดการเสียหายบ้างนะครับ นะฮะ ก็จะเห็นแล้วว่า อ่า ที่ทำคูใหญ่ลงไปก็ประสบผลสำเร็จนะฮะน้องชายมาเดินดูก็ รู้สึกว่า ประทับใจ ที่พี่ชายทำอย่างนี้นะฮะ ก็ หน้าแล้งปีนี้ เขาก็จะทำเหมือนผมบ้าง เขาก็จะทำเป็นคูใหญ่นู่นนะครับไปทางนู้น ก็หลายร้อยเมตรเหมือนกัน ทำคูใหญ่ลักษณะเหมือนผมนี่แหละครับ ป้องกันไว้ ป้องกันอุทกภัยนะครับ ส่วนผักหวานป่า นี่ครับมีการเอา ถุงมาผูกไว้แล้วนะฮะ ก็ไม่ปลูกไม่ได้นะครับ คนส่วนมากก็ ว่ามันเกิดเอง ที่ไหนได้ก็ ผู้พูดนี่นะครับเป็นคนมาปลูกเองกับมือนะฮะ ที่สวนภูแลนคาโมเดลสองนะครับ น้ำขังถุง ก็จะหนักไปหน่อย จะต้องแกะน้ำออกก่อน ทำถุงให้มันรั่วไว้ อ่า ไม่งั้นต้นผักหวานจะหนัก ปลูกไว้สามต้นนะครับ รอดอยู่สองต้น สองต้น นี่นะครับ ที่จริง เขาจะโตไปมากกว่านี้แล้วนะครับบังเอิญ คนแถวนี้ก็จะมาเด็ดยอดกระโดงมันนะครับ หาว่ามันเกิดขึ้นเอง โดยไม่ใช่คนปลูก ก็ จะมาเด็ดไป มันก็ไม่ได้ไม่เยอะหรอกคนมันอยากกินนะเนาะอ่า แต่เด็ดก็จะมาเด็ดยอดกระโดงมันครับให้มันโตขึ้นมาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ สังเกตต้นนี้ครับลำต้นเบ้อเร่อเลยครับ ปลูกปีหกศูนย์นะครับเห็นไหมครับ นะโตกว่านิ้วมือแล้วนะฮะ เนี่ยยอดกระโดงโดนเด็ดไป ก็จะกุดอย่างนี้นะครับ ก็เลยไม่มีความสูงเลย ก็ได้แต่ทรงพุ่มนะครับ ก็อยากจะให้สูงกว่านี้นะครับก็เลยเอา อ่าถุงพลาสติกมาผูกไว้ ทำเครื่องหมายไว้ ว่าห้ามมาเด็ด ห้ามเด็ดยอดเด็ดอะไรมันนะครับ อ่ามาดูยางนาครับปี อ่าสามปีนะครับยางนา ปลูกเป็นแถวนะครับสองแถว ข้างพื้นที่แล้วก็ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตรงกลางก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะฮะ นะครับโตมาก ยางนา เหมาะกับพื้นที่ลุ่มๆนะครับยางนา ลำต้นจะโตมากเลย นะครับ อ่ะนี่ครับ เทียบสแกนผมครับโตมากจริงๆนะฮะ ยางนาแค่สามปีเองนะครับ อ่าต้นที่สูงก็ อ่า น่าจะสูง เกือบห้าเมตรแล้วนะครับ นะฮะนู่นยอดมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเดินดูพยุงนะฮะ พยุง ปลูกเป็นแถวเหมือนกัน เป็นสองแถวนะครับ แต่พยุงนี้ คดงอนะครับ คดงอมากเลย ต้นนี้ก็ล้มมาซะแล้วนะครับต้นใหญ่ไปเลย ล้มไปเลย นะครับ พยุงนี้น่าจะปลูก อ่ารวมๆกันนะเป็นแปลงถึงจะดีนะครับ จากการ ทดลองปลูกดูนี่นะครับว่าปลูกแค่สองแถวนี้ลำต้นเขาจะไม่ค่อยตรงนะครับ จะไม่ค่อยตรงนะครับ สงสัยเขาน่าจะชอบ ปลูกเบียดเบียดกันขึ้นไป ลำต้นก็อาจจะตรง แต่พอเวลาเขาโต ขึ้นมาแล้วก็ เอาออกไปใช้งานนะครับให้มันเว้นระยะห่าง สักหน่อยพอเขาตรงแล้วนะครับ เพื่อเขาจะได้เจริญเติบโต ได้เต็มที่ได้ไวขึ้นนะครับถ้าทีๆเกินไปเขาก็ เจริญเติบโตช้านะครับ ปลูกถี่ตั้งแต่ตอนแรกเพื่อเพื่อจะให้ ลำต้นเขาตรงนะ นะฮะ ก็สังเกตได้นะครับ โค้งงออ่า ส่วนแปลงนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม ในแนวนี้ในคูนี้ก็จะปลูกมะละกอปลูกไม้ผล กับกล้วยนะครับ แล้วก็มีขนุนมี ส้มโอ นะฮะ กล้วยเขียว กล้วยเขียวหอมนะครับ ออกมาหลายเครือเลย แต่ละเครือก็น่าจะประมาณแปดเก้าหวีนะฮะ ต้นไม่สูงหรอกครับกล้วยเขียวหอมเนี่ย ต้นไม่สูง ต้นโตต้นใหญ่แต่ไม่ไม่สูงเป็นเตี้ย เป็นพันเตี้ยนะครับ อ่ะ รู้สึกจะออกเครือทุก ทุกกอทุกต้นเลยนะ นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าปลูก ระยะเวลา พร้อมกันไล่เลี่ยกันนะฮะ นี่นะครับจากคูขนาดเล็กๆก็ปรับเป็นคูใหญ่ เกือบทั้งหมด นะฮะ ในแปลงนาตรงนี้นะครับเหลือที่ทำนาก็ ประมาณสัก อ่า สี่ไร่ สี่ไร่กว่านะครับสี่ไร่กว่า จากที่ทำนาเอ่อจากที่ทั้งหมดสิบไร่นะครับ ส่วน เจ้าต้นนี้ก็เป็นต้นตะโก ตะโกที่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่จริงๆครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นต้นนี้เลยครับ ผมว่าเป็นร้อยร้อยกว่าปีสองร้อยปีได้นะต้นนี้ นี่ครับต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย ผมก็เลยอนุรักษ์ไว้นะครับ อนุรักษ์ไว้ ต้นก็สูงมากเลยครับ อนุรักษ์ไว้ก่อนนะครับ ต้นไม้เก่าไม้แก่ เป็นต้นตะโก ส่วนทางนี้ก็เป็นยางนานะครับ ก็เป็นอีกคูหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ยางนาสามปี ฝั่งนี้ไม่ค่อยโตเหมือน ฝั่งที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับโตโตดี ทีนี้ก็ ขึ้นไปทีนี้ก็จะเป็นคูอีก คูขึ้นสูงมาหน่อยนึงจากคูธรรมดานะครับ ก็จะสูงมานิดนึงเพื่อปรับพื้นที่ไว้ ปรับพื้นที่ไว้ เพื่อที่จะสร้างบ้านนะ ตรงนี้ก็น่าจะ ประมาณ ห้าสิบกว่าตา ห้าสิบกว่าตารางวานะครับ หรือหกสิบตารางวานี่แหละประมาณนี้นะครับ ข้างๆก็ ปลูกไม้ผลอีกเหมือนเดิมไม้ผลมีเยอะมากนะครับ นี่ก็ละมุดนะฮะ ฝรั่ง นี่ครับออกลูกแล้วครับ ออกผลแล้วครับ นี่ครับ ก็ ตาวอนนะครับเป็นคนปลูกนะฮะ มือแกเย็นนะครับปลูกอะไรก็งามนะครับตาวอน นะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ส่วนที่เป็นดอกก็ก็ยังยังมีอยู่นะครับ ปีเดียวนะครับ สำหรับฝรั่งปีเดียวนะฮะ ตะวอนคนปลูก อ่านี่ก็จะเป็นเถาเกลือของ อ่า ฟักทอง นะฮะ แกปลูกไว้เยอะเลยฟักทองรอบรอบคูเลย อ่านับลูกของ ฝรั่งก็ได้อ่ะ อันนู้นก็สองละหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้โห สิบสอง สิบสองลูกสิบสองผลนะครับต้นหนึ่ง ปีเดียวได้ลูกสิบ สองผลก็นับว่าดกพอสมควรนะครับ ก็คิดซะว่าเป็น อยู่ที่มือคนปลูกนะครับ นี่ก็ละมุดนะฮะ อันนี้ทับทิม ทับทิมนี้ไม่ค่อยโตครับ มะขามเทศนี่ก็โตไว นะฮะ มะขามเทศเพชรพิมายนะเอ้ยไม่ใช่ อ่าเพชรนนไทยเออ มะขามเทศเพชรนนไทย อ่ะ ยางนานะครับ ส่วนตรงนู้นก็เป็นต้นสัก ต้นตะโก ฝนกำลังจะมาอีกแล้ว นี่นะครับน้ำ ที่มันไหล ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ไหลผ่านถนนเลยครับท่วมท่วมถนนเลย นะฮะ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงหนึ่งไร่ นะครับ แปลงหนึ่งไร่ ปลูกปีหกศูนย์นะครับ ปีหกศูนย์เลยครับ ตอนนี้ก็ไฟฟ้า การไฟฟ้าก็มีแล้วนะครับ มีไฟฟ้า ผ่านหน้าสวนแล้วครับ ไฟฟ้าก็เพิ่งการไฟฟ้าเพิ่งมาทำให้ปีนี้นะครับ นี่ครับ ครับห้ามตัดหญ้า เพราะว่าหญ้าก็คือปุ๋ยปุ๋ยดีๆนี่เองครับ ก็โตโตนะครับโต แต่ปีนี้น้ำเยอะ ตรงนี้จะเป็นคันคูนะครับที่เราปลูกไปแต่ตรงนี้จะเป็นร่อง เป็นร่องน้ำ นะครับ น้ำเยอะปีนี้ นะครับ อ่ะฝั่งนี้ท่วมเลย ฝั่งนี้ท่วมเลยนะครับ ท่วม เดี๋ยวจะ ลองเดินเข้าไปดูนะครับ แต่คงเดิน ดูได้เฉพาะด้านข้าง ข้างสวนนะครับ ด้านข้างสวน ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นของคุณป้านะครับ ของคุณป้า นะครับต้นนี้ ปลูกต้นแรกเนี่ย มันแรงมากนะครับปีหกศูนย์ นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว สองต้นนี้นะครับ อ่าเท่าแขนแล้วนะครับ ต้นเท่าแขนแล้ว นะครับ นึกว่าจะไม่รอดนะครับ พยุงนี่ทน ทนมากนะครับ อ่ะดูทางก็จะเป็นทาง เพราะว่าคุณป้าแกเลี้ยงควายด้วยนะครับ ทางเดินของ ของควายนะครับของกระบือนะฮะ เดินข้างในไม่ได้นะครับน้ำท่วม ก็จะเดินได้เฉพาะข้างนอก ก็ เดินทางควายเนี่ยนะครับคนเดินทางควายนะครับ เพื่อที่ จะเข้าไปดู สวนของตัวเองนะครับ แต่ลงไปเดินข้างในก็ไม่ได้น้ำท่วม ก็ แปลงนี้นะว่าสวยงามนะฮะ สวยงาม รู้สึกลำต้นก็จะตรง ตรงดีกว่าแปลง ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ปลูก ปลูกเป็นแปลงไม่ใช่ปลูกแค่สองแถวนะครับ เป็นแปลง ต้นเขาก็จะเบียดกันขึ้น ลำต้นก็จะตรง นะครับ โหต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นเบ้อเร่อเลย โตกว่าเพื่อนเลยต้นนี้ ตอนแรกนึกว่าต้นประดู่ ก็ต้นพยุง พยุงครับพยุง ส่วนสัก ปลูกพร้อมกันนะครับนั่น ได้แค่นั้นนะครับต้นสักต้นเล็กนิดเดียวนี่นะครับ ต้นเล็กนิดเดียว เพราะว่า สักมีไม่กี่ต้น แล้วบังเอิญแปลงนี้ก็ จะเป็น ที่รับน้ำนิดนึง น้ำก็มาจากสาธารณเอ่อสวนสาธารณะครับสาธารณประโยชน์คือ โคกน้อยนะครับ น้ำก็จะไหลเข้ามาในในแปลงนี้ เพราะฉะนั้นสักก็ จะอยู่ร่วมกับน้ำไม่ได้นะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับต้นสัก ปีหกศูนย์เหมือนกันครับที่ปลูกแต่ก็ ไม่โต นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้น้ำ มีน้ำท่วมขังนะ สักเขาจะอยู่กับน้ำไม่ค่อยได้นะครับเขาจะรากเขาจะเน่า ส่วนพะยุงนี่ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ทนแรงทนฝนได้ทนน้ำท่วมหน่อยนึงอยู่ นะครับ